บางคนบอกว่ามีมายาคติในเชิงลบอย่างมากบอกว่าเขาไม่ใช่เด็กไทยจะไปสนใจทำไม แต่ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าเด็กทุกคนเวลาผ่านไป 24 ชั่วโมงเขาล้วนแต่โตขึ้น 1 วัน ผ่านไป 1 ปีก็โตขึ้น 1 ปี สักพักเขาก็จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วเราปล่อยให้เด็กเหล่านี้นะเติบโตโดยที่ไม่ได้รับสวัสดิการไม่ได้รับการศึกษาได้อย่างไร ซ้ำร้ายครับ ท่านประธานครับมีการสำรวจครับโดยกลุ่มสังคมสงเคราะห์กลุ่มงานวิจัยต่างๆมากมายสถาบันอุดมศึกษาต่างๆมากมายเด็กเหล่านี้เกิดในประเทศไทยครับเขาไม่เคยรู้ครับว่าเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพ่อแม่เขาหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เขารู้ครับว่าที่จังหวัดที่เขาอยู่อาศัยถนนหนทางอยู่ตรงไหนเขาพูดภาษาไทยดูการ์ตูนภาษาไทยดูอ่านหนังสือไทยมีเพื่อนเป็นคนไทยและถ้าเกิดเขาโตขึ้นมาโดยที่ไม่ได้รับการศึกษาเลยไม่ได้รับการพัฒนาเลยไม่ได้รับการบ่มเพาะ ให้รู้ถึงคุณค่าของสังคมที่เขาอยู่แล้วเขาจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อย่างไร
มาอีกคนแล้วสสไทยหัวใจพม่ามาอีกคนแล้วนะครับวิโรจน์นะ อภิปรายโอ้โห นะพูดจาบอกว่านะบอก ทำไมเด็กเหล่านี้โตทุกวันเขาต้องโตขึ้นทุกวันทุกวันแต่เขาเนี่ยนะไม่ได้รับสิทธิ ไม่ได้รับ การดูแลที่ดีโอ้โห นะมึงเป็นห่วงขนาดนั้น มึงก็เอาไปเลี้ยงเองเหอะ นะบอกโอ้เนี่ยเขาโตมาเนี่ยเขาไม่รู้เลยเมืองหลวงที่บ้านเกิดเขาชื่ออะไรเขาดูแต่การ์ตูนไทยเขาดูแต่หนังไทยเขาดูแต่ ของไทยทำไมเขาไม่ได้รับการสิทธิการดูแล นะครับเชิญเป็นห่วงตามสบายนะมึงจะเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นก็ไม่ทราบ นะครับ โอ้โห นี่ฮะ พรรคคนไทยหัวใจพม่าจริงๆนะ ตกลงนี้มึงกินภาษีของชาวพม่าหรือไง นะกินภาษีของแรงงานชาวต่างด้าวหรือไง นะครับทำไมมึงอภิปรายซะแบบโอ้โหน่าสงสารน่าสงสาร นะ เด็กไทยนะเยอะแยะนะครับนะที่เขาขาดสิทธิที่เขาอะไรเนี่ยเยอะแยะนะไปดูสิลองไปดูเด็กบ้านเด็กกำพร้าเด็กบ้านนั้นบ้านนี้ นะ บางคนยังไม่มีรองเท้าไปเรียนหนังสือเลยก็มีบางคนยังไม่มีหนังสือที่จะเรียนก็มี นะ นะครับโรงเรียนตามต่างจังหวัดอะนะ เด็กไทยนี่ยังไม่ได้รับสิทธิอะไรที่มันดีเท่าเด็กพม่าเลยบางครั้ง นะ นะครับถ้าเกิดให้เด็กพม่ามันมาสิทธิเท่าคนไทยนะ แล้วประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงวะ นะครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้นะรับรองพม่าแห่มาคลอดลูกที่ประเทศไทยมาแห่มาผลิตลูกหลานที่ประเทศไทยนะ จ้าละวันเลยละคราวเนี้ยนะครับ ถ้าได้สิทธิเท่าคนไทยนะฮะ โอ้รับรองโอ้สบายใจแล้วเดี๋ยวฉันจะไปคลอดลูกที่ประเทศไทยเพราะว่ามีสสมาคอยอภิปรายห่วงใยช้างจริงๆเลยอย่างเงี้ย นะครับได้แห่กันเข้ามาน่ะนะ นะอะไรไอ้สสพวกนี้ก็จะเอาเข้าระบบจดทะเบียนให้ถูกกฎหมายรับรองเสียภาษีอีกต่างหาก นะไอ้โรมบอกจะให้เสียภาษีอีกต่างหาก คิดดูเอาแล้วกันนะถ้าเกิดเสียภาษีขึ้นมานะมึงเอ้ย เรียกร้องแน่อ๋อแต่ต้องสิทธิมันคือการมาอยู่มันไม่ได้แค่การมาอยู่มาเรียนนะครับ มาอยู่มาเรียนก็ต้องกินต้องใช้ ต้องป่วยก็รักษา นะถ้าเกิดว่านะได้เสียภาษีขึ้นมานะรับรองก็ต้องเรียกร้องอะไรฮะการสิทธิการรักษาโรค นะเรียกร้องสิทธินั่นสิทธินี่นะ เผลอๆจะไม่เรียกร้องการเป็นคนไทยด้วยซ้ำ ไอ้พรรคเนี่ยแหละนะมันถึงได้หาเสียงกับไอ้คนพม่า นะหาเสียงกับต่างด้าว นะครับ นะเชิญฮะเชิญหาเสียงตามสบายครับนะ หางโผล่อีกราย ท่านผู้ชมเป็นกันทั้งพรรคอะนะไม่ใช่แค่ว่าไอ้นั่นหรอกเป็นกันทั้งพรรคทั้งไอ้โรมทั้งวิโรจน์เนี่ยเป็นทั้งพรรคเพราะมันก็เข้าข้างกันทั้งพรรคกันแหละ นะครับเดี๋ยวสักพักมันก็เรียกร้องการเลือกตั้งนะตอนแรกตั้งเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะถ้าเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมได้มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับก็มันก็เพิ่มสิทธิให้ พม่ากันเต็มที่เต็มนานาวเลยเต็มสูบเลย นะแล้วต่อไปประเทศไทยจะอยู่กันยังไงวะเนี่ยนะ นะพม่าเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วตอนเนี้ย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ